วิธีสตาร์ทเลื่อยยนต์ก่อนใช้งานนะครับ ก็คือเพิ่งแกะกล่องมาเลย เติมน้ำมันเลย ฝาถังอยู่ฝั่งนี้นะ น้ำมันตรงนี้ก็ผสมโอโตลูปเรียบร้อยแล้วครับ เทไปสักครึ่งหนึ่งก็พอ เอาให้มันสตาร์ทติดทดสอบเฉยๆพอละพอละ แล้วเวลาตอนใส่ฝานะพี่สังเกตดีๆ ตรงนี้มันจะมีลูกยาง พยายามเล็งให้ตรงร่องนะพี่ ถ้าปิดไม่ตรงร่องน้ำมันมันจะซึมออกมา หลังจากนั้นอ่ะ สวิตช์ที่กดลงมันก็คือปิดดันขึ้นคือเปิด อ่ะนี่คือครั้งแรกของการใช้งานเลยนะ ดึงโช้คก่อน พอสัก 4-5 ทีแล้วปิดโช้คไม่งั้นมันจะท่วม หลังจากนั้นเวลาสตาร์ทนะต้องกดคันเร่งด้วยนิดนึงครับเอาเลย พอสตาร์ทติดครั้งแรกต่อไปมันจะง่ายละ มันจะยากแค่ครั้งแรกเท่านั้น อ่ะสตาร์ทต่อเลย